สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทย วันนี้ 10:02 นะครับ เรามาเช็คงานกันที่อำเภองาวบ้านนาแกอำเภองาวลำปางนะครับ ตีมาจากพะเยานะครับ 50 กว่ากิโลครับมาเช็คงานช่วง Over part 19ทำเสาครับเป็นเสาตอม่อสะพานครับรถไฟก็วิ่งด้านล่างนะครับ วิ่งด้านล่าง ตรงนี้ก็เป็นทางชาวบ้านนะครับ ข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ก็ต้องทำสะพานให้ชาวบ้านเนี่ยครับชาวบ้านก็ใช้เข้าสวนเข้าไร่ครับทำไร่ข้าวโพดทำจิปาถะนะครับ ก็เลยเก็บวิวบรรยากาศสวยๆครับบนยอดเขานะครับบ้านนาแกอำเภองาวลำปางเช็คงานกันนะครับ ก็หน้างานก็ยังเละเทะอยู่นะครับ ก็เก็บภาพสวยๆเนี่ยครับ เป็นเสาต้นที่สองเละนะครับท่านผู้ชมจะเดินไปถ่ายใกล้ๆก็เละหมดเนี่ยครับบ่อเนี่ยครับเริ่มร้อนละ 10 โมงกว่า วิวสวยๆอำเภองาวลำปางนะครับปรับบอททอมครับปรับแบบเนี่ยครับวิวสวยๆรถไฟวิ่งด้านล่างครับเรามาทำสะพานให้ชาวบ้านครับยกข้ามรถไฟรถไฟวิ่งอยู่ด้านล่าง ก็ยังเช็คกันอยู่นะครับเช็คกันอยู่ก็ ใช้เวลา พอสมควร ครับ ปรับ bottom ก็ใช้เวลาเซียนๆก็สัก30 นาทีแหละครับ ครับเพราะต้องขันต้องดึง ปรับตัวเลขให้เข้า กับตัวเลขที่ได้มา นี่ครับทางข้ามไปฝั่งโน้นนะครับเป็นสะพานนะครับท่านผู้ชม สะพานยก สะพาน รถไฟวิ่งด้านล่างเจาะเขาเป็นช่องไป เราอยู่ห่างจาก สถานี อำเภองาวประมาณ3 กิโล2 กิโลครึ่ง3 กิโลประมาณนี้แหละประมาณ3 กิโลนะครับ เอาคร่าวๆ นี่ครับวิวบรรยากาศ รอบๆเส้นทางรถไฟ นะครับสถานีเราจะเห็นอยู่ เลยแมคโครไปหน่อยนะครับ เลยแมคโครไป ให้ center ให้ออฟเซ็ต ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับพามาชมวิวนะครับยามเช้าๆครับสบายสบาย ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้พามาชมวิวแถวๆอำเภองาวกัน ครับ มันมีความสุขนะครับรักษาสุขภาพช่วงหน้าฝนถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีมีใช้สวัสดีครับ